สวัสดีครับ ผมเดฟลูก้า PENQUIN นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต ระบบใหม่ที่เอาเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะครับ ก็คือระบบการปล้นธนาคารนะ ปล้นธนาคารจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่มให้แค่ที่เดียวนะ เพราะว่าฐานผู้เล่นเราไม่ได้เยอะ ให้เราได้เล่นกันขำๆกับตำรวจนะครับ การปล้นต้องใช้ไอเทม lockpick นะหนึ่งอัน อันนี้สามารถ craft ได้ที่ label นะครับ label ก็ตามหัวกะโหลกเลยข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะ ผมเพิ่มให้สองที่แล้ว วิธีการปล้นใช้ ใช้ตำรวจสี่คนนะครับในการปล้นไม่งั้นเราจะปล้นไม่ได้นะ แล้วก็ ให้เราวิ่งมาตรงนี้ฮะวิธีการปล้น สำหรับใครที่ใส่หูฟังอะไรเงี้ยก็จะง่ายหน่อย ก็เปิดเสียงหูฟังดังๆ แล้วก็กด E มันก็จะมี lockpick ให้ฮะแล้วกดเรียกสอน รอฟังเสียงให้ดีนะครับ มันจะมีเสียงกิ๊กหนึ่งที อ่ะผม อ่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้ยินไหมแต่ผมได้ยินนะ พอมันได้ยินเสียงกิ๊กแล้วก็ขยับนะกดขึ้นบนขยับอ่ะอันนี้ก็คือปลดล็อกได้อ่ะผมปลดล็อกแล้ว ทีนี้ก็เหลือสามจุด อ่ะสองจุดละ ถ้ามันได้ยินเสียงแก๊กอย่างนี้ก็คือได้นะฮะ ให้เรากด space bar ได้เลยปุ๊บ อ่า ผมได้แล้วนะ ได้ blue diamond ด้วย ไอเทมนี้ก็จะสุ่มนะ เอ่อตะกี้เหมือนมันจะให้ผมปล้นตู้เซฟได้อีกทีหนึ่งก็คือผมได้โบนัสนะ โอเค แล้วก็ไปดูโบนัสกันเลย ตรงนี้จะ ยากหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมต้องดี ตะกี้ตะกี้ก็คือหมุนแล้วก็กด space bar นะฮะ นี่ดูของที่ผมได้ คุ้มสุดๆ แต่ก็ ถ้าโดนจับได้ก็ ติดคุกหัวโตนะฮะ แล้วก็โดนค่าปรับจุกๆด้วยนะฮะ หลังจากนั้นก็ตำรวจเขาจะให้เราเล่นแหละ แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถได้เลย โอเคไหม ประมาณนี้วิธีการปล้น เดี๋ยวของในนี้แล้วก็ไอเทมโบนัสอะไรเงี้ย ผมอาจจะ ลดการได้ไอเทมโบนัสหน่อย แล้วก็ขยายเวลาให้มันเหมาะสมนะ อันนี้ผมแค่ test ให้พวกเราดูกัน นะครับ หวังว่าพวกเราจะเล่นสนุกสนุกกัน ไม่เครียดเนาะตรงนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ทักมาถามผมได้ครับ ขอให้สนุกสนุก ขอให้สวมบทบาทอย่างสนุกครับในเมือง Amigos City และผมก็ยินดีจะอัปเดตให้พวกเราได้เล่นระบบอื่นๆอีกมากมายนะฮะ จะให้เป็นประเทศที่แตกต่าง โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ